นะคะเนาะฝนมาแล้วยุงก็มาแล้วจ้านะคะเนาะแล้วไม้ช็อตยุงก็เอาไม่อยู่ค่ะ ใช่คุณแม่ค่ะคุณแม่ทีนี้แล้วเราจะป้องกันอย่างไรนะคะ ไม่ให้เจ้ายุงลายนี้นะคะ มากัดทำร้ายลูกของเรา จุดกันยุงใช้ได้ไหมแม่คะมีทารกอยู่ในบ้าน ยาจุดกันยุงที่เป็นขดๆเนี้ยค่ะ จุดได้ไหมแล้วมันมีกลไกอย่างไรทำให้แบบยุงอะค่ะมีการที่แบบตายได้หรือว่าแบบน็อกได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะจะมีสารในยาจุดกันยุงนะคะเขาก็จะมีสารตัวหนึ่งนะคะเนาะอาจจะทำให้ยุงค่ะมันมีการน็อกดาวน์คือมันจะไปรบกวนระบบประสาทของยุงทำให้ยุงค่ะเป็นอัมพาตแต่ทีเนี้ยค่ะคือยาขดกันยุงเนี่ยค่ะคืออาจจะทำให้เกิดพิษนะคะเฉพาะบุคคลได้ หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าคนคนนั้นนะคะแพ้พิษเหล่านี้นะคะก็อาจจะเกิดอาการคือแบบผิวหนังอักเสบบวมแดงเกิดขึ้น หรือว่าบางคนนะคะก็จะมีผลต่อทางเดินระบบหายใจนะคะก็คือว่าเป็นโพรงจมูกอักเสบไอจามน้ำมูกไหลนะคะเนาะแล้วก็หายใจขัดได้ ดังนั้นคือถามว่ายาจุดกันยุงก็ระมัดระวังในการใช้แล้วกันนะคะเนาะโดยเฉพาะแบบลูกที่แบบมีลูกเล็กทารกอะไรประมาณนี้นะคะเนาะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าต้องดูแลอย่าให้ยุงกัดลูกนะคะก็สามารถเลือกใช้เป็นคินดี้ได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นคินดี้โลชั่นกันยุงออร์แกนิกนะคะกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะเนื้อโลชั่นเวลาที่เราใช้นะคะเราก็จะบีบมาปุ๊บนะคะก็จะเป็นโลชั่นแบบนี้เราสามารถทาไปนะคะที่ตัวของลูกเราได้ทาฟืบนะคะเนาะแล้วก็จริงๆค่ะจะต้องบอกว่าตัวโลชั่นนี้สามารถใช้ได้กับลูกน้อยตั้งแต่ในวัยทารกแรกเกิด ทาที่ตัวนะคะแขนขาลูกได้แล้วก็ทาที่ใบหน้าลูกได้ด้วยนะถ้าเป็นทารกแรกเกิดเลยสามารถใช้เป็นโลชั่นนะคะของคินดี้นะคะกลิ่นลาเวนเดอร์อันนี้ได้นะคะถ้าเป็นทารกนะคะเนาะใช้ที่หน้าแล้วก็ที่ตัวได้อ่อนโยนปลอดภัยนะคะเพราะว่าผ่านการรับรองนะคะจากกรมวิทยาศาสตร์นะคะเนาะแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะคะแม้ผิวบอบบางสำหรับลูกน้อยนะคะในวัยทารกก็สามารถใช้ได้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าลูกเรานะคะโตขึ้นมาแม่ที่อายุแบบ1 ปี ถ้าลูก 1 ปีขึ้นไปแม่โบก็จะแนะนำนะคะเป็นคินดี้นะคะสเปรย์กันยุงออร์แกนิกกลิ่นลาเวนเดอร์ตัวนี้คือจะมาในรูปแบบของสเปรย์นะคะเวลาที่เราจะใช้เราก็คือสามารถที่จะพ่นนะคะไปที่ผิวหนังของลูกหรือเสื้อผ้านะคะลูกสวมใส่แบบนี้ได้เลยค่ะคุณแม่ค่ะคือถ้าสมมุติว่าลูกเราอ่ะ1 ปีไปแล้ว ถ้าสมมติว่าจะทาที่หน้าก็ใช้ตัวนี้ได้ แต่ถ้าสมมติว่าจะเป็นที่ลำตัวนะคะ ก็แนะนำเป็นตัวสเปรย์นะคะ ตัวนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะแผ่นแปะกันยุงนะคะมีความจึ้งความปังคือลายนะคะ มีความตะมุตะมิหนักมากแม่ค่ะคุณแม่ขานะคะ มาในซองซิปล็อกนะคะที่สามารถเก็บน้ำยาแล้วก็ประสิทธิภาพในการไล่ยุงไว้ได้ดีมากนะคะ ลายสวยลายจึ้งลายปังเด็กๆชอบนะคะเนาะถ้าสมมติว่าเป็นตามท้องตลาดเราก็แบบเอ้ยไม่แน่ใจว่าจะไล่ยุงได้จริงหรือเปล่าแต่ถ้าสมมติว่าเป็นสติกเกอร์ของคินดี้นะเนาะกลิ่นละมุนนะคะเนาะไม่ฉุนแล้วก็กันยุงได้จริงเนื้อสติกเกอร์คือดีจึ้งมากแล้วก็แปะลงไปฟึบนะคะเนาะที่เสื้อผ้าของน้องก็จะเป็นแบบกลิ่นตะไคร้นะคะหอมนะคะละมุนอ่อนๆนะคะแล้วก็ช่วยไล่ยุงได้นะคะล้ำมากไปอีกนั่นก็คือเครื่องไล่ยุงไฟฟ้าคุณแม่ขาเครื่องไล่ยุงไฟฟ้า ของคินดี้นะคะเป็นแบบไร้สายนะคะจะเป็นหัวที่เอามาต่อกับน้ำยานะคะไล่ยุงกลิ่นตะไคร้ของคินดี้ใส่เข้าไปแบบนี้ปุ๊บนะคะแล้วก็ตัวของปลั๊กเขาเองสามารถหมุนปรับได้นะคะให้เหมาะสมกับปลั๊กไฟที่บ้านของคุณแม่ก็เสียบป้ามเข้าไปนะคะแล้วก็กดปุ่มนะคะเครื่องก็จะทำงาน เหมาะสำหรับห้องนะคะที่มีขนาดประมาณ12นะคะตารางเมตรนะคะเนาะสามารถที่จะเสียบนะคะแล้วก็มีกลิ่นละมุนอ่อนๆนะคะของน้ำยานะคะไล่ยุงนะคะก็จะช่วยไล่ยุงไม่ให้มากวนใจแล้วก็มากัดลูกน้อยของเราได้นั่นเองค่ะคุณแม่ขานะคะจะต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวเครื่องนี้นะคะตอนที่แบบวางขายครั้งแรกเลยนะคะโซเอาขายหมดเร็วมากแม่นะคะคือแม่ใช้แล้วคือแบบปลื้มสุดมาก